สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะวันนี้นะครับเรามาส่งมอบบ้านนะครับ แบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเจริญรุ่งเรืองนะครับ ราคางานก่อสร้างบอกก่อนเนาะเพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี นั้นหลายๆคนนะครับ ใจร้อนอยากจะรู้เนาะ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมย้ำอีกครั้งนะ แบบบ้านเจริญรุ่งเรืองนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บ้านหลังนี้ได้แบบนี้เลยนะครับ งานตกแต่งหินทรายกระบงกระเบื้องประตูหน้าต่างอะไรต่างๆ ได้ทั้งหมด เดี๋ยวผมพาเข้าไปรีวิวนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี มักจะถามผมบ่อยๆนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ณ วันนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ประมาณ หกแสน ขึ้นไปนะครับผมเนาะ งาน ราคาต่างๆจะขึ้นอยู่กับ บี โอ คิว ทั้งหมดนะครับ ปริมาณงานต่างๆ เรามาพูดคุยกันนะครับ บ้านหลังนี้เป็นเสาหล่อนะครับ มุงหลังคาเมทัลชีตนะครับผมเนาะ ไฟลงกาวทั้งหมดนะครับ เป็นสามตานะครับผมเนาะ แยกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายนิวตันอะไรต่างๆแยกทั้งหมดนะครับ ไฟต่างๆนะครับ ในเกรดของมาตรฐานทั้งหมดนะครับผมไม่ว่างานกระเบื้องงานสีนะครับ สีก็เป็นของ ที โอ เอ ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้คือ เจ้าของบ้านสามารถระบุสเปคได้อะไรที่ต้องการ แต่ถ้าอะไรที่อ่ะไม่ต้องการก็คือเราจะเป็นคนจัดหาให้ แต่รับรองว่า บ้านทั้งหลังของดีทั้งหมดนะครับผมเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูทีละจุดเลยเนาะ ก็คือผมจะรีวิวบ้านนะครับ วันนี้เนาะ ส่วนรายละเอียดลงลึกเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมเนาะอ่ะ อ่ะ ผมพาไปดูภายนอกนะครับ ว่าภายนอกบ้านเจริญรุ่งเรืองมีอะไรบ้าง ผมให้อะไรบ้างเนาะ รีวิวไปแบบเร็วๆเนาะนะครับอ่ะเดินเข้ามาครับ งานนะครับเป็นงานตกแต่งนะครับ จะเป็นงานหินทรายตรงนี้นะครับนี่คืองานหินทรายตกแต่งพร้อมบัวปูนนะครับผมเนาะเสาโชว์ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับเกาะไม่ เกาะไม่ได้อ่ะอ่านะครับ เสาโชว์ขนาดใหญ่นะครับ งานตกแต่งก็ส่วนไฟก็จะเป็นโคมไฟกิ่งนะครับ เนี่ยหลอดกลมเจ้าของบ้านเลือกได้นะครับ ผมเนาะนี่เลือกได้อ่างานตกแต่งก็คือมีขยักภายนอกนะครับ อ่ารูปทรงภายนอกสวยงามนะครับ ม้านั่งนะครับเป็นกระเบื้องปูพื้นนะครับ อย่างนี้เนาะนี่ม้านั่งคอสลอนะครับ ข้างล่างก็ทาสีเรียบร้อยนะครับ งานตกแต่งไม้ฝาเชอร่านะครับ พร้อมบัววิ่งรอบหน้าต่างกับพื้นทั้งหมดนะครับ ให้ไม่น้อยนะครับ ให้เยอะมากนะครับนี่ฮะนี่ นะครับ กระจกอลูมิเนียมเป็นสีขาวนะครับ ขาวเขียวใสนะครับ เป็นกระจกเนาะนี่ขอบวงกบอะไรต่างๆนะครับ มีมุ้งลวดให้นะครับผมเนาะนี่ฮะบัวปูนนะครับ ประตูหลังบ้านนะครับ มีตัวค้ำยันให้ด้วยนะครับเนาะเนี่ยเปิดประตูออกมานะครับนี่อ่า ตรงนี้นะครับอ่าจมูกบันไดนะครับ ให้อลูมิเนียมนะครับ เนี่ยฮะอลูมิเนียมทั้งเส้นนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมเนาะไม่ใช่พลาสติกนะนะครับ นี่คือเราให้บล็อกกันน้ำภายนอกมีให้สำหรับสำหรับสวิตช์และปลั๊กนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กนะครับ บล็อกกันน้ำนะครับฝนสาดฝนอะไรมาก็สามารถ ใช้งานได้นะครับเนาะนี่เป็นงานตกแต่งภายนอกเนาะเดินเดินวนมาเรื่อยๆเนาะหลังบ้านนะครับ สีตัวบ้านนะครับ สีตัวบ้านครับใช้ของสี ที โอ เอ นะครับฐานก็เหมือนกันทั้งบ้านเป็นสีของ ที โอ เอ นะครับเนาะนี่ประตูหน้าต่างงานตกแต่งฝ้านะครับระบายอากาศมีให้นะครับ เก็บงานสวยงามนะครับ ตรงนี้เนาะอ่านะครับนี่ช่องระบายอากาศข้างบนนะครับ มีสองชุดนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับนู้นนะครับผมอันนี้คือด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้เนาะอ่านี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งของห้องน้ำนะครับ ส่วนประปานะครับ ท่อนะครับเป็นการเดินลอยนะครับเนาะเดินลอยทั้งหมดนะครับ ส่วนทั้งข้างในจะเป็นการฝังนะครับ แต่ก็จะมีการหลบอยู่นะครับ ว่าเผื่อการแก้ไขในภายหลังนะครับเนาะตรงนี้อ่านะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายนอกด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงนี่นะครับอ่านี่คือรูปร่างหน้าตาของบ้านเจริญรุ่งเรืองนะครับพร้อมงานตกแต่งที่ภายนอกจัดหนักจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวนะครับบัวพื้นนะครับบัวปูนเนาะวิ่งรอบบ้านนะครับฝ้านะครับภายนอก เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเรียบเนียนสวยงามนะครับทั้งบ้านเลยนะครับ งานตกแต่งไม้ฝากระจกไฟนะครับ มีทุกจุดไปดูไฟบ้านหลังนี้ครับบอกเลยว่าเยอะอลังการมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในเนาะไปดูภายในกันครับลุ้นๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่เดินเข้าไปเลยนะครับ จมูกนะครับจมูกบันไดนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งสามคันเลยนะครับ เดินเข้ามาถอดรองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเปื้อน <laughs> โอเคนะครับ เข้ามาเป็นประตูนะครับ เป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ ตรงนี้เนาะเป็นกระจกเขียวใสนะครับลวดลายสวยงามนะครับ มีมุ้งลวดนะครับผมตรงนี้อ่านี่มุ้งลวดสีขาวสวยงามนะครับอ่าระเบียงนะครับ ก็มีม้านั่งพอสลอนะครับ โดยรอบนะครับเนาะตรงนี้สามารถนั่งได้นะครับ นั่งได้นอนได้นะครับตรงนี้อ่านะครับอ่าอ่าเข้ามาในห้องโถงนะครับ ห้องโถงมีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาเปิดไฟก่อนเลยนะครับผมเนาะเปิดไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเปิดไฟนะครับ อันนี้คือไฟโคมระย้านะครับ อันนี้คือไฟดาวไลท์นะครับ ไฟมีทั้งหมดห้าหลอดนะครับ ดาวไลท์สี่โคมระย้าหนึ่งนะครับผมตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเข้ามาก็จะมีสวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์ภายนอกนะครับ ภายนอกบ้านก็คือไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กไฟอันนี้เป็นบล็อกแอร์นะครับอันนี้เราส่งมาบ้านนะครับเราก็มีให้นะครับผม ทำให้บ้านดูดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นเดินไฟแอร์ไว้ให้นะครับมาเข้ามาฝั่งนี้นะครับตรงนี้จะเป็นที่วางทีวีนะครับผมเนาะวางทีวีปลั๊กทีวีให้สองอันนะครับแล้วก็ สายสัญญาณให้อีกหนึ่งอันนะครับผมเนาะตรงนี้อันนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟกิ่งสวิตช์ไฟดาวไลท์ระเบียงแล้วก็ภายในห้องนะครับตรงนี้นะครับสี่ตัวสี่สวิตช์นะครับ อันนี้ทีวีนะครับก็เปิดไปได้เลยข้างบนนะครับจะเป็น บัวฝ้านะครับติดบัวฝ้าด้วยนะครับลวดลายสวยงามเห็นไหมครับอ่า สีตัวบ้านเป็นสี ที โอ เอ เนาะสีผนังสีหนึ่ง สีฝ้าอีกสีหนึ่งคือสีขาวนะครับอันนี้เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ ลงมาด้านถึงด้านล่างนะครับลงมาทางด้านล่างก็จะมีบัวพื้นให้นะครับอันนี้เป็นรายการที่เราแจกให้ทุกหลังนะครับจะมีให้ทุกหลังอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับมีให้มีให้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะให้มาดูนะครับจะมีให้นะครับอ่าตรงนี้อันนี้เป็นบัวพื้นนะครับ ตรงนี้เก็บบัวพื้นให้อันนี้เป็นประตูทางหลังบ้านนะครับเปิดประตูมา นะครับผมปึ๊บอ่านะครับนี่ นะครับเป็นทางลงหลังบ้านนะครับผมเนาะ ประตูเปิดปิดเข้าได้ สบายนะครับตรงนี้ ได้นะครับเปิดปิดง่ายนะครับเราได้ตรวจเช็คนะครับในทุกๆอย่างนะครับไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันนะครับห้องนอนใหญ่นะครับเนาะเข้ามาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนของทางเดินเนาะที่จะแยกไปตรงนี้คือห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง อันนี้เป็นห้องนอนที่สามนะครับเนาะนี่เป็นห้องน้ำลืมปิดห้องน้ำมาให้นะครับเดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ นี่คือห้องน้ำนี่เป็นเมนไฟนะครับตรงนี้เมนไฟนะครับเป็นเมนกันดูดบ้านทั้งหลังนะครับเนาะนี่สีสันสวยงามนะครับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟห้องน้ำนะครับนี่นะครับสีสันสวยงามเหมาะกับตัวบ้านนี้ผมเลือกให้นะครับมีสีขาวสีเทาสีดำผมเลือกให้ให้เข้ากับตัวบ้านนะครับผม ไปดูห้องนอนที่หนึ่งนะครับ กุญแจนะครับที่สิ่งที่เราให้นะครับ เป็น ลูกกุญแจที่ทันสมัยและสวยงามนะครับตรงนี้เนาะนี่เอามาดูนะครับนี่ ลูกกุญแจที่ทันสมัยและสวยงามนะครับเปิดเข้าไปนะครับนี่นะครับ ลวดลายประตูนะครับเจ้าของบ้านเลือกเองได้นะครับเนาะอ่า นะครับ นี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับมีหน้าต่างสองด้าน สองด้านสองบานนะครับเข้ามาเปิดไฟก่อนลืมเปิดไฟนะครับ นี่ไฟห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีหลอดดาวไลท์สี่ดวงนะครับเปิดปิดตรงนี้สี่ดวงและโคม ซาลาเปานะครับอีกหนึ่งดวงนะครับ อันนี้สี่สิบวัตต์ผมให้ถึงสี่สิบวัตต์นะนะครับตัวนี้ไฟดาวไลท์สี่หลอดนะครับบอกเลยว่า สว่างไสวแน่นอนนะครับเนาะเข้ามานะครับนี่ก็คือหน้าต่างเนาะ ตรงนี้นะครับผม นี่พร้อมมุ้งลวดนะครับเปิดปิดง่ายทุกบานนะครับเนาะนี่มีให้นะครับผม ปลั๊กไฟนะครับจะมีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับมีหนึ่งจุดอันนี้เป็นบล็อกแอร์นะครับผมเนาะหนึ่งจุดแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งคือจุดนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับตรงนี้มีให้ ฝ้าสูงห้องนี้อยู่ที่สามเมตรนะครับ สามเมตรอยู่แล้วโล่งโปร่งสบายนะครับไม่อึดอัดนะครับผมเนาะ ภายในนะครับลงมาที่พื้นนะครับก็จะมีบัวพื้นนะครับเนาะรอบห้องเลยนะครับ ห้องแต่ละห้องเรามีให้เก็บเรียงเก็บมุมอะไรต่างๆเรามีให้ทั้งหมดนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ ห้องลวด ลวดลายสวยงามนะครับผมสีห้องอีกหนึ่งสีแล้วก็สีข้างบนก็คือสีฟ้าเป็นสีขาวนะครับเนาะผมพาไปดูห้องนอนที่สองนะครับผมเนาะห้องนอนที่สองนะครับ เปิดประตูนะครับเปิดปิดง่ายนะครับเนาะตรงนี้นะครับเป็นลวดลายที่ทันสมัยและสวยงามนะครับเปิดเข้ามานะครับเปิดไฟนะครับเนาะ ก็จะมีโคมไฟซาลาเปานะครับโคมไฟซาลาเปาหนึ่งแล้วก็หลอดดาวไลท์อีกสองดวงนะครับไฟเราให้เยอะนะครับสว่างไสวนะครับสี่สิบวัตต์นะครับผมเนาะอ่ะเข้ามานะครับก็จะเจอเหมือนกันนะครับผนังนะครับหนึ่งสีนะครับแล้วก็ ฝ้าเพดานนะครับอีกหนึ่งสีก็คือเป็นสีขาวนะครับเนาะประตูหน้าต่างนะครับตัวหน้าต่างมีสองด้านสองบานนะครับเป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับผมเนาะตรงนี้อ่า นะครับ มองข้างนอกนะครับจะเป็นทุ่งนาที่สวยงามมากนะครับผมอากาศเย็นสบายนะครับตรงนี้ อ่านะครับอ่า บัวพื้นก็มีติดตั้งให้เหมือนเดิมนะครับ อ่าบัวพื้นมีให้ทุกห้องนะครับทุกห้องเลยนะครับทุกห้องเลยของที่ให้ไม่ธรรมดานะครับสวยสวยสวยจริงๆนะครับผมเนาะไปดูนอนที่สามนะครับผมเนาะ ห้องนอนที่สามนะครับประตูทั้งสามห้องนะครับเหมือนกันนะครับ นี่เราก็เปิดเปิดปิดง่ายนะครับตรงนี้ เข้ามานะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างสองบานเหมือนกันลืมอีกแล้วนะครับเปิดไฟก่อนนะครับอ่าไฟนะครับจะเป็นไฟซาลาเปานะครับตรงนี้สว่างสวยแล้วก็ไฟดาวไลท์อีกสองหลอดนะครับผมก็ มีให้นะครับ ไฟเยอะไฟเยอะนะครับนี่ นะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเลื่อนสลับพร้อมมุ้งลวดนะครับ ตรงนี้สีผนังสีหนึ่งนะครับแล้วก็สีฝ้าอีกสีหนึ่งนะครับมีสองด้านสองบานนะครับเนาะ พื้นก็มีบัวพื้นให้เหมือนเดิมนะครับผม สีตัดกับสีตัวบ้านแบบสวยงามมากนะครับผมปลั๊กไฟนะครับตรงนี้มีหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ อ่าหนึ่งจุดนะมีสองจุดนะครับผมเนาะ นี่คือภายในแบบบ้านเจริญรุ่งเรือง นะครับผมเนาะ ยังเหลืออีกห้องนึงนะครับที่เรายังไม่เข้าไปขาดไม่ได้เลยไปดูห้องน้ำนะครับ ประตูห้องน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับประตูห้องน้ำนี้เป็นกลอนที่สามารถเปิดจากข้างนอกได้นะครับผมเนาะตรงนี้นะครับเนาะเป็นกลอนเฉพาะห้องน้ำนะครับ ปิดไฟก่อนห้องนี้ดันเปิดไว้ห้องอื่นไม่เปิดนะครับอ่ะเปิดไฟนะสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปนะครับก็จะเจอกับฝักบัวนะครับมีฝักบัวนะครับ มีชักโครกมีอ่างล้างหน้าและมีกระจกให้นะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้เรียกว่าราวตากผ้าก็มีให้นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับราวตากผ้าฝักบัวนะครับอ่างน้ำนะครับผมเนาะนี้เป็นสายเครื่องทำน้ำอุ่นมีไว้ให้นะครับที่เก็บอันนี้เป็นรายการของแถมนะครับมีให้ชักโครกนะครับก็มีให้นะครับการเปิดปิดนะครับมีการสมัยใหม่จะมีการ slow motion ทั้งหมดนะครับฝาเนาะนะครับสายฉีดชำระมีให้นะครับต่างๆทั้งหมดนะครับอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่นะใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่ตัวผมได้ใหญ่มากกระจกก็มีให้นะครับ อันนี้ กระเบื้องนะครับปูเต็มจนชนถึงฝ้านะครับพร้อม บานกระทุ้งและก็มีมุ้งลวดให้นะครับผมนี่คือห้องน้ำนะครับพื้นนะครับก็จะเป็นอีกลายหนึ่งผนังอีกลายหนึ่งนะครับมีให้เนาะอ่าบ้านหลังนี้งดงามสวยงามก็คือส่งมอบเรียบร้อยนะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเนาะติดต่อสอบถามรายการสร้างบ้านหรือแบบบ้านนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับผมเนาะผมเป็นคนรับสายเนาะสามารถโทรกิ้งกังกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ อ่านะครับนี่ครับภายนอกเนาะก็ค่อยดูกันไปเนาะนี่ครับผมว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับบ้านแต่ละหลังย้ำกันอีกครั้งหนึ่งราคานะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทณวันนี้นะครับณวันนี้เนาะ ส่วนบางคนอาจจะเห็นคลิปนี้คือวันนี้อาจจะเป็นสองปีสามปีก็สามารถติดต่อสอบถามได้ราคางานก่อสร้างจะขยับไปตามปีไปเรื่อยๆเนาะอ่านะครับผมอันนี้ที่ผมเดินนะครับคือเดินอยากให้ดูบ้านในครบทุกทุกส่วน <laughs> ค่อยๆเดินให้กล้องนั้นแพนไปดูเรื่อยๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะอ่า เนาะนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้การรีวิวบ้านก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ